รายการเรื่องเล่าเช้านี้ อ๋อคุณสรยุทธ์มันไม่ยุติธรรมเลย มาเดอลาละมากินหมาหน่อยมันเป็นของอร่อยแต่โบราณโบราณ ตักเป็นก้อนละเทลงใส่จานแล้วก็รับประทานบักมันแสบอีหลี ยามมือแรงละสาระแดงละเก๋าพวกผู้บ่าวกินแมวเดี๋ยวนี้เป็นคนดี บ่กินแมวบ่กินหมูกินหมีบ่กินแมวบ่กินหมูกินหมีผู้บ่าวสู้มือนี่เขาหันมากินหมาน้อย สารอาหารก็เยอะ เส้นใยไฟเบอร์ก็เพียบหมาน้อยนี่นะ น่ากิน มาเดอลาละมากินหมาหน่อยมันเป็นของอร่อยแต่โบราณโบราณ ตักเป็นก้อนละเทลงใส่จานแล้วก็รับประทานบักมันแสบอีหลี ยามมือแรงละสาระแดงละ